สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มพรีเมียมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชม มาดูมะเขือยาวนะครับที่ผมทดลองปลูกครั้งแรกนะครับในกล่องโฟมแบบไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าเป็นการทดลองปลูกนะครับ ครั้งแรกและ เอามาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ว่าเป็นการปลูก ระบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะครับก็สามารถปลูกได้นะครับ ออกผลติดผลนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม ครับผมอันนี้จะเป็นต้นกล้าที่อนุบาลไว้นะครับผม อายุประมาณ18วันนะครับ รากก็จะค่อนข้างยาวนะครับผม อนุบาลใส่กล่องโฟมไว้เพื่อจะลงปลูกนะครับผมส่วนมากผมมาลงดินนะครับผมจะเหลือไว้เพียงต้นเดียวหรือ2ต้นนะครับที่ปลูกใส่กล่องโฟมไว้นะครับผม อันนี้จะเป็น ต้นที่ผมปลูกไว้นะครับผมอายุประมาณ50วันนะครับก็จะออกดอกออกผลแล้วนะครับผม ต้องขออภัยนะครับผมบ่ได้ถ่ายแต่ละช่วงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับผม ว่าวิวัฒนาการของเขาจะ แต่ละช่วงนะครับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ขออภัยนะครับ อันนี้เป็น ติดผลในประมาณ2อาทิตย์กุกนะครับผม ก็ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ต้นนี้จะมีอยู่ประมาณ4ผล4ลูกนะครับผม ก็ ค่อนข้างกินปุ๋ยเก่งนะครับผมต้น มะเขือยาวนะครับ ต้องปุ๋ยถึงนะครับถึงจะลูกใหญ่นะครับผม คือผมเติมปุ๋ยไป วันเดียวนะครับลูกเขาจะ ขยายขึ้น เห็นได้ชัดเจนนะครับผม จะมีรอยที่ปลายนะครับอันนี้กับผมก็บ่รู้นะครับว่าสาเหตุเกิดจากหยังนะครับผม อาจจะเป็นเพลี้ยตอนออกดอกนะครับอาจจะเป็นเพลี้ยเลีย ผลนะครับตอนเล็กๆนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นผลแรกนะครับที่ ออก ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำข้างในนะครับผม และเบิ่งระบบรากนะครับ รากของผม ถ้วยปลูกแตกนะครับผม คือผมบ่ได้เปลี่ยนใส่ถ้วยขาวนะครับผมใส่เป็นถ้วยเขียวนะครับ ถ้วยแตกนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาวัดค่า EC เบิ่งนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าใดนะครับผมใส่ EC อยู่ประมาณ 1,500 ถึง 1,800 นะครับผม อันนี้อยู่ 1,300 นะครับ 1,300 หลังจากนี้ผมก็จะเติมปุ๋ยนะครับผมถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วผมเติมปุ๋ยทีหลังนะครับผม ครับเดี๋ยววัดค่า pH นะครับ pH จะอยู่ที่เท่าใดนะครับผม pH ผมใส่อยู่ 6.0 นะครับ อันนี้ นะครับเครื่องบ่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวขอ ปรับเครื่องก่อนนะครับผม ครับผม 6.7 6.6 ตอนนี้อยู่ 6.6 นะครับผม จากที่ผมปรับไว้ 6.0 นะครับ อาจจะมีคลาดเคลื่อนนะครับ จากหลายๆอย่างนะครับ จากปุ๋ย จากสภาพอากาศนะครับ อันนี้จะเป็นลูกแรกที่ติดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเทียบระหว่างแขนกับลูกมะเขือยาวให้เบิ่งนะครับผมว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับผม กับความยาวนะครับ กะหลังจากนี้ผมก็จะเด็ดนะครับผม เด็ดไปทำอาหารนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผม ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม